เขียนไว้อยู่ในรัฐธรรมนูญ ไม่จำเป็นจะต้องคนมีรายชื่อไม่มีรายชื่อคนนอกคนใน มันอยู่ในรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว แต่ไอ้นักวิชาเกินทั้งหลายเนี่ย แม้กระทั่งผู้ร่างรัฐธรรมนูญยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ในรัฐธรรมนูญ เขียนได้หมดละ ผู้ที่วางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของชาติเนี่ย เขาเตรียมการเรื่องเหล่านั้นไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับผมทูเรียนย้ำ หุ้นส่วนนะ เกมนี้จะผ่านไปได้ไม่ยากเลย ปรับคณะรัฐมนตรีอย่างน้อยสองคน นะครับก็ลองหารือกันดูนะครับต้องคุยกันสามพี่น้อง ต้องคุยกันปรับคณะรัฐมนตรีปรับเสร็จเรียบร้อยนะครับจะเดินอย่างไรรุกเพื่อรบเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ในภายหลัง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว วีหก News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เรื่องของการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีมีการพูดมีการวิจารณ์กันมากนะครับว่าจะเป็นอนุทินชาญวีรกุลมาเป็นนายกรัฐมนตรี หรือจะเป็นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในบรรดาสสทั้งหลายก็ มีการล็อบบี้กันนะครับที่จะวิ่งเต้น เปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเกิดขึ้น
คุณพี่คะเมื่อกี้เห็นตะโกนรักลุงป้อมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงรักอะคะ
อ้าวเขาเขาคนแบบพัฒนาบ้านเมืองดีดิคะ
ยังไงบ้าง
โอ้ยหนู
ยังไงบ้างคะ
นะ พี่ หนูไม่อยากสัมภาษณ์เพราะคนดีมากแค่นี้
อ๋อ
ขอพี่น้องทุกท่านครับ
เมื่อกี้เห็นพี่หอมแก้มลุงป้อมด้วยใช่ไหมคะ
ท่านยิ้มแย้มแจ่มใส
เพราะว่าอะไรอะคะรัก
ครับ
เข้ามาก
วันนั้นเบิกบานทุกท่านเลยนะครับ
ช่วยเหลือ
ได้ฟังคำพูดและก็คำอวยพร
ช่วย ช่วยอะไรบ้างคะ
ของท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีนะครับ
คนเขานะเพราะว่าไปก็ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไปเต็มที่นะผมไม่ได้เกี่ยวข้อง
ค่ะค่ะ ท่านรองท่านรองทราบข่าวว่ามันมีการแอบอ้างว่าเขารู้จักกับคนสนิทของท่านรองอย่างนี้ไหมคะ
ก็ก็ว่าไปเขาว่าไป
ค่ะ กังวลไหมคะว่ามีการแอบอ้างชื่อท่านรองไปใช้ในการ
กรรมการอยู่
ฝากเข้ารับตำแหน่งราชการทหารนะคะ
การติดตาม
ในเชิงปรากฏการณ์นะครับพลเอกประยุทธ์เนี่ยได้มีการเจอกับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดามีการเจอกับอนุทินนะก็มีกระแสข่าวลือ นะครับเกิดขึ้นว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเรียกอนุทินเข้ามาเพื่อที่จะวางตัวให้เป็นนายกคนต่อไปนะครับแทนตนเองถ้าตัวเองพลาด นะครับถูกศาลรัฐธรรมนูญชี้ นะครับว่าขาดคุณสมบัติในเรื่องของการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแปดปีแล้วนะครับก็จะมีการโหวตให้อนุทินชาญวีรกูลขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับก็ลงพื้นที่ นะครับการลงพื้นที่ของพลเอกประวิตรก็บอกว่าเป็นรัฐบาลนะมีแต่คนด่า นะครับขณะเดียวกันการประชุมคณะรัฐมนตรีล่าสุดนะพลเอกประวิตรก็ไม่ไปนั่ง ในเก้าอี้ของนายกรัฐมนตรีแต่ก็เป็นประธานในการประชุม พลเอกประยุทธ์ก็ลงพื้นที่นะครับไปดูแก้ไขปัญหาน้ำเตรียมพร้อมเรื่องของน้ำท่วมนะครับไปดูน้ำที่อยุธยาเพราะน้ำอยุธยาเนี่ยน่าจะส่งผลกระทบตามมาในกรุงเทพมหานคร พลเอกประวิตรก็ยืนยันว่าน้ำจะไม่ท่วมเหมือนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แน่นอนนะครับในขณะที่พลเอกประยุทธ์ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นะครับยังคงเป็นนายกรัฐมนตรีฮะถูกพักทางทำงานแต่ยังคงทำงานใน ฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่ก็ปรากฏว่าไปสั่งให้ทหารนะครับทุกหน่วยงานเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเพื่อช่วยเหลือประชาชนในยามเกิดวิกฤตนะครับเรียกว่าวิกฤตน้ำท่วมนะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วนะครับว่าในช่วงเดือนกันยายนเนี่ยภัยธรรมชาติจะหนักภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก คนที่มีชื่อเสียงและมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงกลางการเมืองเกิดขึ้น ในเชิงงานสังเคราะห์ ตอนนี้ที่พูดกันมากเลย นะครับจะเปลี่ยนตัวนายกหรือเปล่า นะครับจะเป็นอนุทินชาญวีรกูลไหม หรือว่าจะเป็นคนนอกอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ทักษิณก็ปรามาสว่าจะเป็นคนนอกคนในเนี่ยเชื่ออนุทินไม่ได้ที่ผ่านมาบอกยึดบอกว่าจะไม่เอาประยุทธ์ไม่เอาประยุทธ์ถึงสุดท้าย นะฮะพอมีการจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาอนุทินก็หันไปร่วมกับ พลเอกประยุทธ์ขึ้นมา ประเด็นที่น่าสนใจก็คือการโจมตีรัฐบาล <coughs> ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดจากอะไร นะครับสถานการณ์ตอนนี้มันควรจะเป็นยังไง ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนนะครับผมเรียนย้ำหุ้นส่วนเลย ถ้าไม่ปรับคณะรัฐมนตรี ต้องเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี นะครับเพราะหลักยุทธศาสตร์ของชาติ ไม่ใช่ อยู่ที่ นะครับ การที่พลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตรพลเอกอนุพงศ์จะอยู่หรือไปแต่อยู่ที่ว่าเกมต่อไปข้างหน้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง บางคนบอกอุ้ยรู้ได้ไง นะ ถ้าใครทำงานเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมามากกว่า ยี่สิบ ปี นะครับจะต้องศึกษาเกี่ยวกับอดีต และจะต้องเข้าใจปัจจุบัน และแน่นอนฮะ หลักทฤษฎีภาวะผู้นำพื้นฐานเลย คุณจะต้องผู้นำจะต้องมีความสามารถในการมองเห็นอนาคต และสามารถนำพาองค์การ และองค์กรเข้าสู่อนาคตที่ประสบความสำเร็จ นะครับแน่นอนคนอยู่ในเกมก็สลับสับสับสนในเกมแหละ แต่ หลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองพวกเราก็รู้พวกเราก็เห็นว่าเกมตอนนี้นะครับไม่เรื่องไม่ใช่เรื่องพลเอกประยุทธ์จะอยู่หรือไป แต่มันจะเรื่องของการล้มการปกครองเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งสิ่งที่มันตามมาก็คือมันจะเกิดสงครามตามมา เหมือนฝรั่งเศสเหมือนรัสเซียซึ่งไอ้พวกล้มเจ้าเนี่ยนักวิชาการล้มเจ้าไม่พูด จีนรัสเซีย นะครับ และอีกหลายประเทศ เกิดสงครามยาวนานนับสิบปีคน อย่างน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศอ่ะจีนอ่ะสิบล้านคนตายเพราะสงครามที่รบกันเองเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้จะควรไม่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศไทย จึงเป็นปัญหาใหญ่ นะครับที่ประเทศไทยจะต้องแก้ไขปัญหานี้ การแก้ไขปัญหานี้ต้องตัดไฟแต่ต้นลมปรับกลยุทธ์ทางการเมือง รุกเพื่อรบ นะครับ ซึ่งการปรับกลยุทธ์ทางการเมืองรุกเพื่อรบเนี่ยจะต้องมียุทธการที่สำคัญที่เรียกว่านักเลงนำการทหาร การเอานักเลงนำการทหารเนี่ยจะเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ หักล้าง ทฤษฎีทางการเมืองต่างๆที่เคยเกิดขึ้น ในอดีตที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นสามก๊กฮกเกี้ยนไม่ว่าการเมืองในประเทศไทยจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและจะไม่มีใครสามารถแก้ไขสถานการณ์นี้ได้และเป็นผู้กำหนดสถานการณ์ ตอนนี้ถ้าดูตามหน้าไพ่ นะครับถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปก็คืออนุทินชาญวีรกุลหรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผมเรียนว่า นะครับ มันไม่ได้ประโยชน์ ยังเดินเกมเดิมผลออกมาเหมือนเดิมสิ่งที่ตามมาก็เป็น negative sum game เหมือนเดิมเขาไม่เล่นเกมนั้นหรอก นะครับเขาเล่นเกมอื่น และที่สำคัญเป็นไปตามรัฐธรรมนูญทุกประการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เขียนไว้อยู่ในรัฐธรรมนูญ ไม่จำเป็นจะต้องคนมีรายชื่อไม่มีรายชื่อคนนอกคนใน มันอยู่ในรัฐธรรมนูญเรียบร้อยแล้ว แต่ไอ้นักวิชาเกินทั้งหลายเนี่ย แม้กระทั่งผู้ร่างรัฐธรรมนูญยังไม่รู้เลยว่ามันอยู่ในรัฐธรรมนูญ เขียนได้หมดละ ผู้ที่วางยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองของชาติเนี่ย เขาเตรียมการเรื่องเหล่านั้นไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ตราบจนถึงปัจจุบัน นะครับผมทูเรียนย้ำ หุ้นส่วนนะ เกมนี้จะผ่านไปได้ไม่ยากเลย ปรับคณะรัฐมนตรีอย่างน้อยสองคน นะครับก็ลองหารือกันดูนะครับต้องคุยกันสามพี่น้อง ต้องคุยกันปรับคณะรัฐมนตรีปรับเสร็จเรียบร้อยนะครับจะเดินอย่างไรรุกเพื่อรบเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง ในภายหลัง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ต้องเหน็ดเหนื่อยใช้เกินตัวไป มาขยันทำกินปลดหนี้สินด้วยใจกลับมาใช้ของไทยช่วยกันเอง
ตื่นจาก fake news ปลุกปั่น หลอกลวงกันหลงแชร์ต่อไป ช่วยให้เช็คก่อนแชร์ในกระแสใดๆ ผิดไปแล้วย่ำแย่เสียใจ
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่ายังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย
ตื่นจากลุ่มหลงงมงาย มีมากมายหวังให้ศรัทธา มาเพื่อล่อลวงกันเพื่อจะหวังเงินตราเชื่อไปแล้วพลาดท่าเสียใจ
ตื่นจากหลงพลังพลาดผิด ยาเสพติดเส้นทางให้วอดวาย การพนันมอมเมาจะปวดร้าวปางตายถ้าตกไปเป็นทาสของมัน
วันนี้พวกเราจงตื่นฟื้นจากการเห็นแก่ตัวเห็นแก่เพียงครอบครัวและเพื่อนพ้องให้กลับมาเพื่อกันให้กลับมาปรองดองวันนี้เราต้องวันนี้เราต้องกลับมาร่วมใจกันกลับมาทำประเทศเราให้มันสดใสกลับมาทำให้ประเทศไทยสดชื่นไปทั้งพ้องถ้าหากว่าในวันนี้เรายังไม่คิดจะปรองดองในวันหน้าเราคงต้องแตกสลาย
ตื่นเถิดชาวไทยจากความวุ่นวายสับสนอนาคตทุกคนอยู่ที่เราทั้งหลายหากว่า ยังลุ่มหลงเราก็คงวุ่นวายรู้ไม่ทันจะสายตื่นเถิดชาวไทย ตื่นเถิดชาวไทยอย่าหลับไหลลุ่มหลงชาติจะเรืองดำรงก็เพราะเราทั้งหลายถ้ามัวหลับมัวหลงเราก็คงมาลายเราต้องเร่งขนขวายตื่นเถิดชาวไทย